นะคะ
ตัวนี้ขอ 50 โลไม่แสดงโปรดนะครับ
แม่เริ่มนะคะลูก วันนี้ เราจะไปที่ คลิปนี้ อ้าวมันมาจากไหนแล้วนี่ อ้าวทำไมไม่มา ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง
เลยครับ
นี่เราจะดูอันนี้
แชมป์
อ้าว เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลืม ครับพี่ ครับพี่ ปั๊มวาง อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ การวาดภาพ ประเพณีลอยกระทงอ้าวตายแล้ว คุณแม่เมื่อกี้แม่อัดของพี่ป.6 ผิดสินะ เมื่อกี้แม่เอาของป.4 ไปสอนป.6 ตอนนี้ต้องเปลี่ยนของป.6 มาเป็นป.4 ป่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนแม่เปลี่ยนก่อนนะ แม่เปลี่ยนเอาของป.6 มาเป็นป.4 ก่อน เมื่อกี้แม่สอนพี่ป.6 แม่เอาของพี่เอาของน้องป.4 ไปให้พี่ป.6 อาจารย์ ผิด งั้นเดี๋ยวเราเอาของพี่ป.6 มาเป็นของเราเนาะ เนาะอุ้ยของเราสวยกว่าเว้ย อ่ะเอาอันนี้ เพราะเมื่อกี้นี้อันนู้นสอนพี่ป.6 ไปแล้ว อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะเราสามารถใช้ได้ทั้งของพี่ป.6 และของเรา เวลาเปิดมาปุ๊บก็ข้ามโฆษณาไปลูกปึ้ง อ่ะภาพนี้สวยงามไหมคะตอบแม่หน่อย สวยงามไหมคะช่วยเปิดกล้องหน่อยค่ะค่ะลูก ถ้าลูกไม่เปิดกล้องแสดงว่าลูกไม่อยากเรียนนะคะ ลูกๆช่วยเปิดกล้องให้แม่ดูหน้าหน่อยนะคะว่าโตขนาดไหนกันแล้ว ดู เราก็จะเริ่มจากการที่เราทำอะไรก่อน ใช้อะไรก่อน ใช้อะไรคะ ใช้ดินสอร่างภาพก่อน ตอนที่เราร่างเนี่ยเราเรียกว่ารูปอะไร รูปอะไร รูปร่างนะคะตอนที่เราเริ่มเนี่ยเราจะเรียกว่ารูปร่าง แล้วมันจะเป็นรูปทรงตอนไหนอะ เราใช้อะไรบ้างในการวาดรูปคะลูก ใช้อะไรบ้างในการวาดรูป อันแรกเลยคืออะไร จุด
กระทงค่ะ
จุดแล้วก็เป็นอะไรนะ จุดแล้วก็มาเป็น องค์ประกอบทัศนศิลป์นะลูกองค์ประกอบศิลปะจุดแล้วก็มา เนี่ยเขากำลังร่างอยู่ ใช้อะไร
เส้นค่ะ
เส้นค่ะเส้นก็มีหลายอย่างใช่ไหม มีเส้นโค้งเส้นกลมเส้นขดเส้นตรงเส้นอิสระสารพัดเลยใช่ไหมคะ เราก็จะทำแบบนั้นเราก็จะนำทั้งจุดทั้งเส้นทั้งมาทำให้เป็นรูปร่าง มาทำให้เป็นรูปทรง นะคะเมื่อเราร่างภาพเสร็จแล้ว เราต้องนึกถึงอะไรบ้างในการสร้างร่างภาพเอาลองดูภาพนี้เราต้องนึกถึงอะไร ดูสิคะ ในภาพนี้เราเห็นอะไรบ้าง ในภาพนี้เราเห็นอะไรบ้างคะ ภาพนี้เราเห็นอะไรบ้างคะ ภาพนี้เห็นอะไรบ้างคะตอบลูก เห็นอะไรบ้างคะ ฮะ เห็นอะไรบ้างคะ หนึ่งคือ
เส้นค่ะ
เส้นเป็นยังไงคะเส้นเป็นยังไงคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ตอนนี้เห็นเส้นอะไรคะ เห็นเส้นเป็นยังไงคะ เห็นเส้นเป็นยังไงคะ
โค้งครับ
ขา
โค้งครับ
เส้นโค้งเส้น โค้งเส้นอะไรอีก
เส้นตรง
เส้นตรง บ้านไหนมีคนอยู่เยอะๆปิดไมค์นะคะ มีอะไรอีกคะ มัน บ้านไหนที่มีคนวุ่นวายเยอะแยะปิดไมค์นะคะ ดูนะคะเราจะมีเส้นโค้งซึ่งบอกอารมณ์เห็นไหมคะบอกอารมณ์อะไรเนี่ยกระทงมันลอยอยู่แล้วมันมีเส้น โค้งๆอยู่รอบๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นไงคะ แสดงว่ามันเป็นไง แสดงว่าเป็นไง เป็นไงคะ มันมีโค้งๆอยู่เนี่ยโค้งๆอยู่รอบกระทงเนี่ยแสดงว่ามันเป็นไง มันเคลื่อนไหว นะคะมันเคลื่อนไหวทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่สีใช่ไหม เด็กๆสังเกตสี สีมีความหนาแน่นเท่ากันไหม อ่ะดูสิเท่ากันไหม ระดับสีเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันค่ะมันเป็นยังไงคะไม่เท่ายังไงคะ ไม่เท่ายังไงคะ มันยังไงบอกสิ
เริ่มกับอ่อนครับ
มันมีสีเข้มสีอ่อนหรือบางอันก็ไล่สีใช่ไหมคะ การที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้เราเห็นมิติของภาพ นะคะมันจะทำให้เห็นมิติของภาพ นะเมื่อเราเห็นมิติของภาพแล้วเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไป นะใส่รายละเอียดเข้าไปเห็นไหมคะ เนี่ย อันที่มันมีสีเหลืองคุมอยู่ข้างนอกเนี่ยเยอะๆมีแสงกระจายกระจายเนี่ยแสดงว่ามันทำไมคะ มันมีความอะไรอยู่ มีความอะไรอยู่
เช่น
มันมีความอะไรอยู่ บ้านไหนทะเลาะกันอยู่ลูกปิดไมค์ด้วยนะคะเพราะว่าในวิดีโอนี้จะฟ้องไปทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ ยังไงต่อคะ เห็นไหม ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวแม่ใส่ให้อีก มันบอกถึงระยะเวลาตอนไหนลูกเนี่ย สีเนี่ย สีด้านหลังเนี่ย บอกถึงเวลาอะไรคะ
กลางคืน
บอกเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราระบายสีเนี่ยกลางวันกับกลางคืนระบายเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกัน
กันค่ะกันค่ะ
ใช่ระบายไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้เรามาดู เด็กๆจะต้องใช้เทคนิคที่ตัวเองเรียนไปแล้วทั้งหมดนะ มาดูนี่พื้นผิวนี่พื้นผิว เห็นพื้นผิวไหมคะ เห็นพื้นผิวไหมคะ
ค่ะ
มันเท่ากันไหมคะสีที่ระบายตรงพื้นผิว
เห็นค่ะ
สีมันเท่ากันไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เท่าสีมันไม่เท่ากันเห็นไหมคะ
เท่ากัน
สีมันไม่เท่ากันสีมันไม่เท่ากันเพราะพื้นผิวมันเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากัน
อันนี้พื้นผิวแบบนี้ให้หนูคาดเดามันเป็นอะไรคะ มันเป็นพื้นผิวของอะไรคะ
หญ้าค่ะ
คะ
พื้นดินครับ
มันเป็นพื้นผิวของพื้นดินมันจะมีต้นหญ้าเพิ่มได้ไหม มีต้นหญ้าเพิ่มได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้เราก็เติมเข้าไปนะคะ นะ นี่นะนี่คือลักษณะ ที่เราเพิ่มเติมได้เห็นไหมคะด้านซ้ายกับด้านขวา นะมีเรื่องของแสงเข้ามานะคะสุดท้ายเราก็จะได้ภาพประมาณนี้ นะคะภาพประมาณนี้ ภาพประมาณนี้ ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะจำได้ค่ะ
อ่ะ เมื่อหนูดูวิดีโอเสร็จแล้ว นะคะให้ แสดงความคิดเห็นในตรงนี้ ก็คือมันจะมีคำว่าทำได้กับทำไม่ได้ นะมันมีทำได้กับทำไม่ได้หนูก็ติ๊กไปหนูทำได้หรือทำไม่ได้ นะคะแล้วให้บอกข้างล่างว่าสิ่งที่หนูทำได้คืออะไรเช่นวาดรูปสามเหลี่ยมวาดรูปร่างสามเหลี่ยมวาดรูปร่างวงกลมวาดรูปร่างทรงโค้งใช้เส้นใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แสดงถึงอารมณ์อะไรมีทั้งหมด5ช่อง นะคะมีทั้งหมด5ช่อง ตาม5ช่องนี้แล้วก็ให้แสดงความคิดเห็น ว่าพฤติกรรมในการที่เราทำงานเนี่ย เราแสดงพฤติกรรมในการเรียนอย่างไรนะคะตั้งใจดูวิดีโอไหมตั้งใจเรียนไหมปฏิบัติงานเนี่ยได้ถูกต้องไหมแล้วก็ให้คะแนนตัวเองหรือจะให้ผู้ปกครองให้ก็ได้ในช่องนี้ นะคะเสร็จแล้วที่สำคัญอย่าลืมใส่ชื่อ ชั้นเลขที่ แล้วกด finish สำคัญมากก็คือตัวนี้เลย พิมพ์มาเธอบอกน้องเธอว่าเท้าเนี่ยไม่ต้องส่งมาทางวิดีโอนะคะ นะอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมาขึ้นอันนี้ใช่ไหมคะ แคปหน้าจอแบบเต็มแบบเต็มย้ำ ถ้าแคปในจอ คอมพิวเตอร์กดไป 50% เลยค่ะลูก นะคะกดไป 50% หนูจะได้ภาพนี้มานะคะกดไป 50% หนูจะได้ภาพนี้มา เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ได้ภาพนี้มา ได้ภาพนี้มาปุ๊บ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ครูลืมเอากลับไปใหม่ ยังไม่ได้กดอันนี้เลย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ กดอันนี้ก่อนเติมก่อน คือบางคนมีนักเรียนมาใหม่ นะคะบางคนมาใหม่ หนูต้องกด เมื่อกด finish ปั๊บ เดี๋ยวครูต้องไปดูใน worksheet ตัวจริง เมื่อกด finish เนี่ยเมื่อกด finish ปั๊บ กด finish ปั๊บมันจะขึ้นตัวนี้มานะคะให้เลือกอะไรไหนตอบซิเลือกอะไรคะลูก
ที่หนึ่งค่ะ
เลือกอะไรคะเลือก check my answer หรืออีเมล
เมลครับ
เลือกอีเมล กดซองจดหมาย
เช็คไลน์เตอร์ค่ะ
กดซองจดหมายเสร็จปั๊บหน้านี้ก็จะขึ้นมานะคะ หน้านี้ก็จะขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บ ช่องแรกใส่อะไรคะ ช่องแรกใส่อะไรคะ Enter your full name ใส่อะไรคะ
ชื่อครับ
ชื่อใครคะ ชื่อใครคะ
ชื่อนักเรียน
ชื่อนักเรียนบางคนใส่ชื่อครูมานะคะ ถูกหรือผิดคะ
ผิด
ใส่ชื่อครูมาผิดนะคะ บรรทัดที่สองช่องที่สองใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะ
ครับ
ปห้องและเลขที่ นะ ใส่ห้องและเลขที่ ช่องที่สามใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะอันนี้ปอะไรปสี่เปลี่ยนเลขก่อนปสี่อันนี้ใส่อะไรคะ
วิชา
วิชาทัศนศิลป์นะคะ ทัศนะ ถ้าสามวิชารวมกันถึงจะเรียกว่าศิลปะนะ ทัศนศิลป์ทัศนศิลป์นะ อันต่อไปใส่อะไรคะ
อีเมล
อีเมลครู ใส่อีเมลครูก็คือสะกดสิคะ สะกดสิคะ มีตัวอะไรบ้างจำได้ไหมแหมตัวอะไรบ้าง จะชอบสะกดผิดใช่ไหมล่ะ D D U A N G R A T 577@gmail.com C O M com นะคะ dot ก็คือจุด at ก็คือ A ที่มีกลมๆนะ แล้วก็กดอะไรคะ กด cancel หรือกด send
เซน
กด send กด send แล้วจึงจะมีอีข้างบนเนี่ยขึ้นมา เราทำไม โอเค กดโอเค โอเค เสร็จแล้วย่อหน้าจอ ย่อหน้าจอให้พอดีจอคอมนะคะ คนทำในคอมก็ใช้ที่ 50% นะคะ แล้วแคปหน้าจอส่งครูนะคะ ต้องให้เต็มมานะ ไม่ใช่หัวหายปลายหดนะ หัวหายปลายหดนี่ไม่ได้คะแนนนะจ๊ะนะ แล้วก็ส่งมันก็จะส่งมาแล้วก็แคปหน้าจอนี้เอาไปไว้ใต้โพสต์นะคะ แคปหน้าจอนี้เอาไปไว้ใต้โพสต์โอเคไหมคะ